เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูกันด้วยผมวันนี้เราเกม Toilet Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผมกันอีกแล้วแบบนี้อีกแล้วนะผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการหา gem ในปัจจุบันที่ผมใช้ครับผม มันเป็นวิธีที่ผมใช้หา gem ในปัจจุบันนะผมถ้าใครติดตามผมตั้งแต่ช่วงแรกๆจะรู้ว่าตอนผมเล่นแบบนี้ผมแทบไม่มี gem เลยนะผมน้อยมากที่ขึ้นหลักพันแต่ตอนนี้เรามีหมื่นกว่า gem เลยนะ หลังจากที่มีอีเวนต์ Easter egg เข้ามาผมทำให้ผมหา gem ได้ง่ายขึ้นเยอะผมทำให้ผมกลายเป็นเศรษฐีนั่นเองเพราะผมเป็นพวกงบน้อยนะผม กึ่งๆสายฟรีด้วยนะผมที่ผมเล่นอยู่นะเดี๋ยวปิดเสียงเลยเดี๋ยวปิดเทก่อนนะผม แล้วมันจะสอนวิธีหากันนะผมหลักๆก็มาหาจากอีเวนต์ Easter egg เนี่ยผมหา gem ในตอนนี้นะ จะวิ่งไปตรงร้านค้าสักครู่นะผมนี่ อีเวนต์ Easter egg เลยนะผมนี่ผมเล่นจนครบเลยนะ tier 50ใช้ความขยันนะผม สิ่งที่เราต้องใช้ในการหา gem ปัจจุบันก็คือความขยันบวกความอดทนนะผมแล้วก็ดวงด้วย เอาง่ายคือใช้ความขยัน50ดวง50นะครับผมผสมกันไป นี่เล่นจน tier ครบผมก็จะได้ boost มาด้วยนะ boost egg ตรงนี้ ซึ่ง boost egg มันใช้ Roblox ซื้อนะแล้วก็ใช้แค่ของฟรีไปนะผม boost ไปนะ ใช้ของฟรีมันอยู่ใน game pass tier ตรงนี้นะผม tier ตรงเนี้ย ใช้ไปให้หมดเลยนะผมส่วนกล่องผมไม่ได้เปิดนะในอีเวนต์เนี้ย เพราะว่าผมเอาไปแลก gem หมดเลยนะผมของที่ได้มาในนี้ผมเปิดแค่กล่องในนี้นะผม ไปแลกหมดเลย แล้วก็มี quest นะผมเนี่ยพอผ่าน quest แล้วผมทำไปครบแล้ว2อันนะอีก3อันทำยากครับผมเล่นครบชั่วโมงแล้วก็จัดการ toilet ไปนะผมได้ไข่กับ EXP มาใช้ กล่องพวกนี้ผมไม่เปิดเลยนะเอามาแลกไข่เดียวผมแลกตรงนี้นะผม1,000 gem นะไอ้8,000 gem นี่ผมฟาร์มไม่ค่อยถึงที่เขียนเลยแลกนี้ก่อนนะผมเพราะมันก็ไม่ได้ต่างกันนะ 8,000 ได้ 4,000 gem ก็เอา 8,000 ไปกับ 2,000 ก็ได้เท่ากันนะผมไม่ต่างกันนะ2นี้ 1,000 กับ 4,000 นะ ส่วน10,000นี่แล้วแต่คนขยันเลยนะผมถ้าใครถึงก็กดไปจะดีกว่านะผมแต่ผมแลกแต่ 2,000 นะ 2,000 เอกลายเป็น 1,000 gem นะผม ผมก็ไปแลกเรื่อยๆ จนเดี๋ยวผมได้เพชรมาเรื่อยๆนะผม หลังจากนั้นพอได้เพชรมา 1,000 gem ก็นั่นแหละเอาไป trade นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมบอกวิธีฟาร์ม Easter egg ครับผมสำหรับคนแบบไม่มีตัวละครอะไรจริงนะหรือมีตัวนะผม10,000 gem ก็ฟาร์มยากอยู่นะ เคยประมาณนี้ครับผมพวก boost ก็ใช้จาก game pass ไปนะ boost ไข่ กด boost ไข่ต้องใช้คุ้มนะผมมันประมาณ1ชั่วโมงกว่ามันใช้คุ้มนะผมมัน boost ไปจาก250เป็น500นะผม ผมก็จัดทีมให้ดูมาประมาณเริ่มต้นในการผ่านนะผมสำหรับคนตัวละครน้อยๆก็ใช้ตัวนี้ผมลาบิชอเลยนะ ลาบิชอราคาไม่แพงไปซื้อก่อนก็ได้นะผม หรือจะเล่นไปใบ cover แบบ easy ไปเรื่อยจนกว่ามันจะได้ครบ100ไปซึ่งใช้เวลามากแต่ถ้าใครมีก็ใช้ไปเลยนะผม ใช้ลาบิชอแล้วก็ตัวเริ่มต้นตัวดีๆสักตัวหนึ่งเอาตัวอะไรก็ได้นะผมเนี่ยตัว300นี่ก็ได้นะ เอาตัวที่มันบางต้นเกมแล้วมันตีได้นิดนึงนะผม ตัวนี้ได้หรือตัวนี้ก็ได้ผมจะเอาตัวนี้ไปผมเดี๋ยวเราลองเล่นกันนะ ไปแล้วผม โอเคผมเริ่มต้นเราก็จะวางตัวนี้ก่อนเลย Ether Speaker Man นะผมให้ไม่เคลียร์ต้นเกมนะจากนั้นค่อยวางลาบิชอลงไปนะครับผมแล้วก็ปล่อยเคลียร์ไปยาวตัวเริ่มต้นเกมนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีอีกวิธีหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมมาบอกนะเอาวิธีนี้ก่อนนะครับผม
Few moments later.
โอเคครับผมพอทุกคนเล่นมาชักพักมันก็จะได้ประมาณ wave รอก่อนนะผม wave ประมาณ50ขึ้นไปนะหลังจาก wave 50ขึ้นไปพยายามไม่ skip นะผมเราไปชอนเราอาจไม่ไหวนะ แล้วก็ค่อยเคลียร์ไปผมรอให้มันเคลียร์เสร็จแล้วค่อย skip wave นะผม ฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถึง wave 60นะครับผม เราชอนใช้เวลาประมาณ17ไม่ก็18นาทีหรือ19เนี่ยแหละผม แล้วก็ค่อยเคลียร์ไปนะถ้า skip ไปเราอาจจะแพ้ได้ผมเพราะเราไม่มีตัว slow เลยนะ เอา damage ลาไปชอนล้วนๆผมเหมือนลาไปชอนเราไม่โดน stun นะผมดูไม่เคยเห็นเขาโดน stun เลยผมลาไปชอนนะ ก็เคลียร์ปั๊มรอให้ wave นี้ผ่านไปนะเลือดล้านหนึ่งเราใช้เวลาเคลียร์นานอยู่นะผม อึบ ตายโอเคเคลียร์ไอ้ skip ได้แล้วนะผม ค่อยเคลียร์ไปทีละ wave ผมจนถึง wave สุดท้ายเลยนะ โอเคครับผมหลังจากนี้ wave นี้บอสมาผมบอสมีเลือด11ล้านนะ เราอาจจะเคลียร์ไม่ทันได้ผมเพราะว่าผมลังลาไปชอนผิดที่นะ แนะนำให้ทุกคนขายทิ้งครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมแพ้นะ ใช่ผมกำลังจะแพ้ในไม่ช้านะผม คนต้องขายตัวทิ้งแล้วมาวางวงตรงนี้นะผมตรงนี้ก่อนเลยเพราะมันเลยวงของผมเลือดเลยแค่นี้หลักแสนแต่เราเคลียร์ไม่ทันจริงๆนะผม ถ้าผมย้ายตัวมาทันเราอาจจะชนะแล้วผมเราชนะแน่นอนผมใช้ลาไปชอนนะแต่ต้องย้ายตัวมาวางแต่นี้ผมไม่ทันแล้วผมวางช้าเกินไปนะ ก็เลยไม่ทันนะครับผม เลยแตกไปเดี๋ยวเราชอนผ่านได้นะผม ใช้เวลา19นาทีนะได้ตาละ250ผมเราผ่านได้ถ้าเราวางตัวดีกว่านี้นะผม โอเคตอนนี้เราผมได้180นะแต่ถ้าฟาร์มจริงจะได้250นะผม ก็ประมาณ250ฟองต่อวันก็ได้ประมาณเดี๋ยว ก็ท่านผู้ชมเล่นไป19นาทีได้250ฟองผมถ้าเราชนะนะก็ได้ไข่ประมาณต่อวันนะ 18,000 ฟองครับผม ฟาร์มทั้งวันนะ 18,000 ฟองต่อวันนะผมถ้าเราเล่นชนะนะตาละ19นาทีนะผมบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับผมใช้ตัวอะไรก็ได้แหละตัวนี้ไปเลยนะผมเดี๋ยวเล่นในอีกทีนึงให้ดูนะผม อีกวิธีหนึ่งในการฟาร์มก็ผมก็คือเอาตัวอะไรไล่มาวางตรงนี้นะผม ตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็รอนะผม คือปล่อยให้วางแค่ Speaker ตัวเดียวผมปล่อยให้เคลียร์ไปเรื่อยๆนะแต่ก็แตกครับผม ให้มันไปได้ wave ประมาณนึงนะแล้วก็ปล่อยตายไปเลยครับผมเดี๋ยวมารอกันนะ เราจะได้กี่ฟองนะผม โอเคครับผมศัตรูเริ่มมาแล้วนะผมก็จะปล่อยหลุดเลยนะผมปล่อยเลยแบบไม่วางอะไรทั้งสิ้นนะ ตอนนี้เราอยู่ wave ที่5มาดูกันเราจะได้กี่ wave นะผมปล่อยให้ Speaker เคลียร์ไป ปึ๊บศัตรูเริ่มเลือดเยอะแล้วผม wave ที่6แล้ว รอ แล้วก็รอ เอาตัวอะไรมาวางก็ได้นะผมให้มันไปได้ wave ประมาณนึงนะให้ได้ wave 6ก็ได้นะผมตัวอะไรก็ได้มาวาง พอมันเคลียร์ wave แรกๆได้ผมคิดว่าตอนจังหวะนี้มันจะไม่รอดแล้วแหละ แล้วก็รอเรา Skibidi Toilet ทั้งหลายวิ่งเข้าป้อมเราปล่อยแตกไปนะผม น่าจะได้ถึง6 wave นะผม6 wave ก็ได้ประมาณไข่21ฟองนะผม โดยเราใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ2นาที9วินะผม ถ้าไปคำนวณต่อชั่วโมงเราก็น่าจะได้ประมาณ มี24ชั่วโมงได้ตาละ19ก็ได้ประมาณ 15,000 ฟองครับผม 15,000 ฟองนะ ถ้าทุกคนปล่อยจอแบบฟาร์มไปเลย24ชั่วโมงครับผมเน้นๆน่ะ ไม่ทำอะไรครับผมปล่อยฟาร์มไปเดียวอ่ะ24ชั่วโมงนะครับผม ได้ 15,000 ฟองนะ นี่ครับผมเนี่ย2นาที21ฟองนะครับผม จากนั้นก็ให้คนเข้ามาตรงนี้ครับผมเซิร์ฟเวอร์นะ เป็นตรงเซิร์ฟเวอร์จะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เข้าผมตรงนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เฉพาะ trading อย่างเดียวเลยนะ มีแค่เซิร์ฟเวอร์ trade คือเข้าไปเด้งไปหน้า trade เลยนะผม ให้คนกดตรงนี้ผมเลื่อนไปข้างล่างกดตรงนี้เลยเซิร์ฟที่มันยังไม่เต็มผมเหลือประมาณ1คน2คนกดเข้าไป แล้วก็มีเซิร์ฟบางมายให้เลือกผมแล้วก็เข้าสักเซิร์ฟนะเข้าไปสักเซิร์ฟหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมหาก่อน สุ่มๆไปนะผม โอเคพอเราเข้ามาเซิร์ฟแล้วก็เหมือนเดิมครับผม สมมติเราได้ไข่มาประมาณ1,000 ฟองแล้วไปแลกเพชรมาได้เพชรมา1,000 gem นะผมเอาใช้ ID นี้แหละที่จะเริ่มต้นใหม่ครับผม มีเชฟสมมติเรามีเพชร1,000ใช่ไหม ให้ไปร้านค้าผมแล้วไปดูของนะเซิร์ฟนี้ไททันไฮเปอร์26,000นะครับผม แล้วก็มีกีเลเซอร์ราคา18,000นะครับผม หา18,000 19,000 2,000ถือว่าขายแพงครับผม ก็เลื่อนไปข้างล่างไปเรื่อยๆหาตัวที่พ่อขายได้ก็เป็นกีเลเซอร์นะผมแล้วก็เชฟนะ ให้ดูกีเลเซอร์ก่อนนะผม แล้วก็จะมีเชฟเชฟนี้มีเชฟขายไหมเนี่ย เนี่ยผมเชฟราคา 9,500นะแบบมีลายเซ็นด้วยนะผม โอเคประมาณนี้เลยเซิร์ฟนี้เซิร์ฟได้ที่เราเข้ามานะผม ก็จะมีตัวราคาประมาณนี้ให้คนลองรีเซิร์ฟไปเรื่อยผมจนกว่าเราจะเจอเซิร์ฟที่เขาขายถูกกว่านี้นะแล้วก็เอามาขายในเซิร์ฟแพงผมก็คือซื้อเซิร์ฟถูกแล้วไปขายเซิร์ฟแพงผมก็ได้ gem เพิ่มมาทีละนิดนะผมรีไปเรื่อยเจอเซิร์ฟที่ดีกว่านะผม โอเคผมเรามาอีกเซิร์ฟหนึ่งครับผมเซิร์ฟนี้ ดูเหมือนของก็แพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ แต่มีนะผมกีเลเซอร์ราคา 12,000 gem เองนะผม ถือว่าถูกกว่าเซิร์ฟที่แล้วเยอะมากเลยนะเซิร์ฟแล้วขาย18,000เลยนะผมเอ้ย1,800แล้วก็มีตัวโอ้โหทำไมกอลลี่มันขายถูกอย่างวะ6,000 gem ครับผมแต่กอลลี่ขายยากนะไม่นำไปซื้ออะไรนี่เซิร์ฟนี้ราคา 8,000 gem นะครับผม เกือบตัวเนี่ยตัวนี้มัน 9,000 gem แต่ไม่มีลายเซ็นด้วยผมแต่เซิร์ฟเมื่อกี้มีลายเซ็น 9,000 gem นะคือราคามันไม่เท่ากันแต่เดี๋ยวเซิร์ฟมาผม ก็เหมือนที่บอกผมเนี่ยแล้วตัวนั้น 2,000 gem เอง โอเคผมเดี๋ยวรีเซิร์ฟต่อไป เรามาอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับผม เซิร์ฟนี้ไฮเปอร์27,000บางเซิร์ฟขาย30,000เห็นไหมผมราคาแปรปรวนจริง อึ๊บอึ๊บด้านล่างมีเชฟนะครับผม 8,500ผม ขายถูกนะเนี่ยเอาไปขายต่อเซิร์ฟแพงก็ได้ผม 9,000 gem อาจจะขายได้อยู่แต่ก็ขายยากอยู่นะแนะนำให้ไปหาเชฟราคา 5,000 gem ผมอาจจะมีอยู่แต่จะรีนานหน่อยนะ อีกเซิร์ฟหนึ่งอะรีมาอีกแล้วผม เซิร์ฟนี้ตัวละครก็ เนี่ยผมเชฟ10,000 gem เห็นไหม ขายราคาต่างกันมากแต่ละเซิร์ฟแม่ผมไม่มีลายเซ็นด้วย10,000 gem อันนี้ มีเชฟแล้วก็มีกีเลเซอร์ครับผม1,600นะ มีบางเซิร์ฟขาย12,000มาขายเซิร์ฟนี้ก็ได้ครับผม ต่อไปอีกเซิร์ฟหนึ่ง เซิร์ฟนี้ไฮเปอร์ 26,000 นะผมมีลายเซ็นซะด้วยเอาขายเรียบร้อยผมเป็นคนซื้อไปแล้ว บางเซิร์ฟไฮเปอร์ไม่มีลายเซ็นขาย 30,000 เลยนะผม ราคาไฮเปอร์ประมาณ 24,000 นะผมเห็นต่ำสุดนะผม ก็แนะนำให้คนหาคีเรเซนก็เชฟมาขายผมนี่เชฟตัวนี้มีลายเซ็น 9,500 บางเซิร์ฟขายหมื่นเลยนะผม ก็ซื้อหาเซิร์ฟราคาถูกไปขายเซิร์ฟแพงครับผมนั่นแหละ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะถ้าผู้ชมที่เข้ามาดูว่าผมเอาจริงอาจจะมีหลายวิธีกว่านี้นะผมทุกคนแนะนำกันมาได้นะใครใช้วิธีไหนผมแต่ผมใช้วิธีนี้ในการฟาร์มเพชรนะก็คือซื้อเซิร์ฟราคาถูกกับขายเซิร์ฟแพงนะผมก็รีบจนกว่าจะมีคนซื้อนะ โอเคผมส่วนวิธีฟาร์มเร็วที่สุดนะผมทุกคนกดเข้า shop มานะกดตรงนี้ผม 10,000 นี่วิธีฟาร์มเร็วที่เร็วที่สุดนะผมซึ่งผมมี11 Robux เฮ้ย วิธีฟาร์มเร็วที่สุดก็คือนี่อ่ะผม <laughs> กดซื้อแค่นั้นแหละผมฟาร์มเร็วสุดแล้วมันไม่มีวิธีอื่นแล้วผมสายฟรีต้องใช้ความขยันบวกกับอดทนนะครับผม แล้วก็ดวงด้วย นี่ครับผมไททันบันนี่นะขายบางเซิร์ฟแค่ 1,000 กว่า gem เองผมเอาไปขายบางเซิร์ฟ 2,500 มีคนซื้อด้วยนะผมนี่ตอนขายได้ผมงงเหมือนกันผมขายได้ไงนะ 2,500 gem บางเซิร์ฟขายแค่1,000 เดียวเองนะครับผม ที่เหลือก็เป็นรูปที่ผมเจอราคาประมาณนี้เลยนะผมเดี๋ยวขึ้นให้ดูแต่ละภาพนะ ก็ตัวละครทั้งหมดนี้ครับผมมีประมาณเนี่ยที่ผมเจอราคานะใครเจอต่ำกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะผมหรือเจอสูงกว่านี้ก็ตามโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วผมบาย